โอ้เดินเดินสั่นเดินได้ให้กุดเต็ดเดนไฟินลงเยอะส่วนเหตุแต่ส่วนในโมงเงาฟิวกูมาแลงวันเยอะเหลือเกินตัวอะไรยาวๆเนี่ยไม้ถูพื้นเปล่ามันซีโซเปมบบปล่ามบปุมบปุอ๋อเอ้มบปล่ากันดูโกทินมิดแหมอกมบปล่าเหมมา ล้โอ้ยเดฟินฟิเซอร์โหเร็วโอคิไปดูนอนสตันฮึซีมอปทโองแค่หแค่นท้อเลยนยัตะโยบิดพูดมวะแมงวันต่อมนาพึ่งพึ่งด้วยพี่น้องนั่งสบายอุราเลย เด็กโซเอ็นซัมบัฟเฟอร์เอ็นซัมไม่ได้มาหมายได้กำมันแหนะฮะฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลนี่อะฮัลโหลฟินนะโอ้ยอินเตอร์ทิกกอโฟนมีอะไรพ่อที่ฮัลโหลอันพักกูมาเยือนนี่ฮะ Nihalong, forn, på er den Elektrisk? Oh. Ja. ja.